บรรยากาศที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญพร้อมแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงเหรียญทองกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 นะครับวันนี้ นับถอยหลังครับในสนาม เอาครับเกมเริ่มแล้วครับ มูฮัมหมัดฟายารัชมาน อินโดนีเซียตัดตรงกลางได้แล้วยิง โอกาสครั้งแรกผ่านไป2นาทีพอดีครับไหลต่อขึ้นไปล็อกเอาไว้ครับมุสลิฮุดินย้อนกลับมา ไม่ฟาวบอกให้โบกมือให้ลุกขึ้นมาครับฮับคัสซิมแล้วจ่ายให้ธีรศักดิ์ถึงออกมาฟาวยังไงครับมีใบอะไรไหมเหลืองเหลืองเหลืองอย่างน้อยแล้วครับโอ้โห
โอ้ โอ้โห
โจนาธานไปบีบผู้ตัดสินว่าทำไมแค่เหลืองเพราะนี่เป็นคนสุดท้ายออกมาเล่นนอกเขตด้วย
ใช่ครับโอ้โหนี่ผู้รักษาประตูเข้ากดน็อกโซเลยนะครับตรงนี้ที่
รามาก่อนเกมจะเริ่มเหมือนกันนะครับโจนาธานเอาครับฟรีคิกเปิดโด่งโด่งมงโอ้โหมงสกัดออกหลังไปได้ครับชิงจังหวะมงก่อนเปิดโด่งเข้าในมง ยังมงออกมาได้ครับชยพิพัฒน์ สอนดีครับกฤษนันดายิงโอ้โหยิงอีกแล้วทุ่มไกลจริงๆครับเดวังกาเนี่ยครับลูกพุ่งด้วยมงนั่นแหละครับโดนเลยครับโอ้โห มาเลยครับว่าพูดถึงลุ่มไกลในครั้งแรกได้ประตูเลย
ทรงชัยทองฉ่ำนะครับกลายเป็น ทำเข้าประตูเองไปด้วยครับ
มงบางๆนะครับมงนั้น บอลแทบไม่เปลี่ยนทางแต่ว่ามันไปตกใส่หน้าขาด้านซ้ายนะครับทรงชัยยืนตรงนั้น ออกบอลเอ้าแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นแล้วดักเอาไว้ได้จังหวะสุดท้ายเป็นโคมังครับดักได้แล้วอ้าว
เขาไม่น่าจะเสียฟรีคิกนะครับดูปล่อยมาตรงนี้เนี่ย ปั๊มบอลมาได้ครับแล้วนี่ครับไปขวางการเล่นล่ะครับโอ้โหไปชนเต็มๆนะครับเดวังก้า
ก็ เนี่ยครับก่อนบอลจะถึงโคมังนะครับ ทำต่อเนื่องไม่ได้สวนเอาไม่รับหน้าข้างในมีธีรศักดิ์มีอยู่แต่งชี้แปรกระแทกมาติดยังอยู่ขึ้นผลักโอ้โหไม่ตรงอีกยังไม่ออกเศรษฐสิทธิ์ให้มาชันมงคล ไหลต่อเอาครับชิงโอ้โดนอัดกระแทกล้มลงไปแล้วแต่โอ้จุดโทษไหม ไม่ว่าอะไรก็โบกมือ
เดี๋ยวต้องดูว่าใครถึงก่อนกันครับตรงนี้จังหวะเปิดมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหเขาเองก็ไม่ได้มองเลยครับ เนี่ยเราเข้ามา
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยมาเตะเราเต็มๆเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ VR ยังไงก็ไม่น่าจะรอดครับแบบนี้ผู้ตัดสิน ไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วก็ ไม่ได้ให้จุดโทษกับเรา
เป็นดรอปบอลนะครับให้อินโดนีเซียได้เปิดยาวๆจากริโดโอ้ยกระดกลูกนี้อ้าวโอ้โห ออกไปทำอะไรครับโซพลวิทย์ โอ้โห โสพลวิทย์คือถ้าปกติจะมงเช็ดนิดนึงแต่ว่ามงไม่ถึงครับเลยปล่อยแล้ว แล้วก็บัง คือไม่คิดว่าบอลจะตกพื้นคือบอลถ้าปล่อยตกเมื่อไหร่เนี่ยเล่นยากเมื่อนั้นเนี่ยครับ แล้วโจนาธานก็ช้ากว่าครับ โจนาธานก็ไม่คิดว่าทรงชัยโอ้นี่ทรงชัย หมดเวลาครับหมดเวลาพุทธศิลป์นาลีคาซิมไปต่อข้างในมาแล้ว
ครับ
แม่ข้างในมาแต่ว่าโอ้โหเหยียบน่าจะโดนเหยียบครับ ทรงชัย
ไปเหลืองครับรามาดาน
ขวามีแต่ให้ทางซ้ายยิงวืดอีกคนหนึ่งมาแปะโอ้โห ปัดโดนหรือเปล่าครับเศรษฐสิทธิ์เปิดโด่งโค้ง ออกมาไม่เจอบอลแล้วดีดเอาฟาวไปก่อนแล้ว
ของเอร์นันโด ซิดายานีนะครับ เอาเหลืองด้วยครับ
อ้าวมามีกระทบกระทั่งกันแล้วครับ
ดูอีกทีนะครับเตะมุมเข้ามา นี่จริงๆก็เราก็ขึ้นหม่องปกตินะครับแต่เขาเนี่ยผู้รักษาประตู วิ่งมาแล้วก็มาเอาชนเราด้วยซ้ำไปนะครับแต่ผู้ตัดสิน เนี่ยธีรศักดิ์รู้อะครับ
แต่มุมครับลุ้นจากลูกแต่มุมหลายครั้งแล้วได้ไหมครับมาแล้วครับนี่แหละครับแม่กำลังบอกว่าลุ้นหลายครั้งแล้วขึ้นมงเข้าไปเลยครับ
ครับดูอีกทีครับ ยกมาแล้ววิ่งเข้ามาเนี่ยครับโอ้โห
ได้ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งเป็นอนันต์ยอดสังวานนะครับไว้ได้ครับ ทรงชัยให้มาประเชษ ถึงโอ้โหเปิดปุ่มตรงนี้เหลืองอย่างน้อยครับ
ดูครับโอ้โหนี่
เลยเสียบอลครับพงศกร โอ้ ระวังคราวนี้จะไม่รอดครับไม่รอดแล้วครับอิรฟานเพื่อนยังไม่ขยับมาเอ้า ยังมาซ้อนเอาไว้ทันโอ้ย
ความขยันของอีฟานะครับดูครับแตะบอลถึงได้ก่อนนะครับ ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินด้วย จะเนี่ยครับจะ ไปเปิดขึ้นมานะครับอภิสิทธิ์แต่ก็
มาเซเลโนซัดลูกนี้โอ้โหปัดได้แล้วซ้ำเบา สวนอ้าวสวนลูกนี้2-1 3ด้วยดูจังหวะนี้หลุดเดียวออกมา สกัดโอ้โหต้องออกมาครับโสพลวิทย์
สมบูรณ์วิทย์เองเนี่ยตัดสินใจดีมากๆนะครับในการออกมาแล้วเตะอัดใส่ ผู้เล่นของทางอินโดนีเซียนะครับพิตันสุเลมาน
โอ้โหโดนเข้า พงศกรจะให้ยศกรหมดเวลาครับหมดเวลา ก็เป็นอินโดนีเซียครับได้เหรียญทองฟุตบอลชายกีฬาซีเกมส์ในครั้งนี้ครับเอาชนะทีมไทย 2-1 หรือยังครับยังเอ้ามาดูวิ่งกันไปนี่โอ้โหทั้งสนามไม่ต้องทั้งสนามทั้ง
ในสนามเนี่ย
ชมการถ่ายทอดสดนี่ก็คิดว่าเป่าหมดเวลาก็กล้องไม่ได้จับไว้เอ้ามีทีเด็ดเอ้าได้โอกาสเรียบร้อยเอ้าเป็นไปได้ครับโอ้โหนี่แหละครับไม่หมดเวลาโอ้โหหมดเวลาซะที่ไหนครับ
เอ้า เอ้า โอ้โห
ตีเสมอได้ครับทีเด็ดของยศกรบุรพาครับ
โอ้โห
โอ้โห
2-2ธีรศักดิ์ที่หม่งชงให้ยศกรครับจังหวะก้าวมาเนี่ยถึงก่อนนี่ถ้าเตะยังไงรวบจุดโทษแน่นอน แต่บอลเข้าในกรอบจุดโทษและยิงแบบมั่นใจจริงๆครับยศกร 2-2 ครับ
ยิงแรงเข้าว่าไม่ต้องคิดอะไรก็ขอให้อยู่ในกรอบ มาครับเกมเดินต่อ หมดไม่หมดครับคราวนี้ หมดแล้วครับอย่างนี้หมดแล้วโอ้โห ไปที่โสพลวิทย์ มาให้ ต้องแม่นๆหน่อยแล้วต้องแก้ไขเนี่ยแหละครับต้องแก้ไขอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหระวังจะโดนครับชิปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
จังหวะจับพลาดนะครับแล้วก็โหโดนเลี้ยงจี้
เปิดมาสกิดหลบได้แล้วโอ้โหเสียหลักลงโจนาธานชี้ว่าเล่นบอลแต่ว่าใบแดงสิครับ โอ้โห โจนาธานเหลืองสองใบแดง ใบแดงครับ ที่เราเสียประตูที่3ช่วงต้นเกมนั้น ไม่แต่ ลูกนี้ก็ก้มลงไปเล่น คือ มาทำยังไงได้ครับ
ครับ
ก็ต้องใช้เท้าคนหนึ่งเสียหลักแล้ว คนหนึ่งก้มลงไปหม่งอะครับ มาวิ่งกัน ปรูดปราดหน้าดูครับลุยลุยแล้วไหลย้อนกลับมาให้จะยากยิงเรียบร้อยครับเรียบร้อย มันต้านลำบากครับ
ต้องชมเขา ง้างแล้วยิงเลย
ก็ยกขาขวางไว้อย่างนี้ นี่ไปแดง3คนนะครับ นี่ครับโอ้โห4-2 4-2ถ้าไม่ล้ำหน้า นี่เลือกยิงเป้าเซฟได้โอ้โหหลอกหลอกหลอกอีกทีหนึ่งยิงเรียบร้อยครับ เอ้าได้จนได้ครับโอ้โห
เบคแฮมครับเสียสำรองที่
โอ้เป็นเบคแฮมนะครับไม่ใช่สุดท้ายก็ยังไม่ใช่เป็นมาเซลิโน่ครับเป็นเบคแฮมนี่ครับเป่าหมดได้เลยครับ
ครับ
ไม่มีใครว่าเรื่องผลการแข่งขัน 5-2 ครับ